ได้มาแล้วอย่างนี้ อันนี้คือหัวข้อตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นช่วงปฏิสนธิการก่อน เข้าใจนะคะ เนี่ยช่วงนี้ก่อน เอาตัวนี้มาพูดก่อน เข้าใจนะ
ปฏิสนธิกาล
ในปฏิสนธิการ แล้วก็ในในอรูปภูมิ
ภูมิสี่
สี่ นะ ส่วนในประวัติการ การต่อไปเนี่ยก็คือภูมิเนี้ยเขาไม่มีรูปตั้งแต่แรกละนี่ ปกติแล้วมันมีนามก็ต้องมีรูปใช่ไหม แต่ตอนนี้ยกเอาเฉพาะนามเป็นปัจจัยให้กับนาม
ค่ะ
นี่ตัวนี้ไม่มีรูป อันนี้ปฏิสนธิการ แต่พอประวัติการเป็นต้นไปเนี่ย ถ้าว่าโดยเริ่มตั้งแต่ฐีติขณะของ ปฏิสนธิจิตใช่ไหมคะ อันเนี้ยอันก็เป็นช่วงของประวัติแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ ประวัติการ ไอ้ช่วงนี้ก็เรียกว่าปฏิสนธิการเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยปฏิสนธิการ คุณชอบใจอย่าเพิ่งเขียนนะ
ค่ะ
ดูกับอาจารย์ก่อน เข้าใจนะคะ ประวัติการนี่ อรูปวิบากสี่ เมื่อเมื่อบุคคลไปเกิดเป็นพรหมว่าโดยบุคคลเนาะ
ค่ะ
บุคคลที่เคยทำฌานเอาไว้ ทำกาวินกินเนเอาไว้ ตายปั๊บ มันเป็นครุกรรม ส่งตรงมาเลย เนี่ยได้วิบากโดยตรงเป็นอรูปวิบากสี่
อืม
อันเนี้ยได้มาอยู่ในภพภูมิของอรูป สี่อย่างก็คือ กาภูมิ วินภูมิ กินภูมิ เนภูมิ กาวินกินเน เข้าใจเนาะ เกิดใหม่แล้วก็เลยได้อย่างนี้เลย ได้จิตเหล่านี้นี่ทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ว่าโดยจิตสิบสี่
ปฏิสนธิ
ทำหน้าที่ปฏิสนธิ
ปฏิสนธิภวังค์จุติ
เออ ทำหน้าที่ ปฏิสนธิ ภวังค์ จุติ เขาทำหน้าที่สามอย่างใช่ไหมคะ ตอนเนี้ยเขาทำหน้าที่อะไร
ปฏิสนธิ
ทำหน้าที่ปฏิสนธิ ถูกไหม เกิดใหม่ก็ต้องปฏิสนธิใช่ไหมคะ
อืม
นี่ อีกสองอย่างนี้ ภวังค์เนี่ยยังไม่ทำงาน เออ ให้เห็นภาพกันชัดๆ เนาะ เกิดมาใหม่ก็ไปอยู่เป็นพรหม และจิตเหล่านี้ก็เขาเรียกว่าปฏิสนธิเกิดขึ้นมาแล้ว จิตดวงนี้มันก็ต้องดับลง พอดับแล้วมันเขาก็จะต้องมี เหตุปัจจัยให้เกิด อันนี้ว่าโดยจิตนะ แต่ว่าพูดถึงว่าจิตก็ต้องมีเจตสิกเข้าประกอบ รูปไม่มีนะ
ค่ะ
เออ เมื่อ จิตดวงนี้ดับลง ปฏิสนธิจิตดับลง เกิดจิตดวงใหม่ขึ้นมาด้วยอำนาจของปัจจัยที่เข้าร่วมอะนะ จะมีกี่ปัจจัยก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าในส่วนของปัจจัย ยี่สิบสี่ เนี่ยมาแน่นอน โดยเฉพาะอนันตรปัจจัย
อืม
คือเกิดติดต่อกันไม่มีระหว่างขั้น ไม่มีระหว่างขั้นทีเดียวก็สมนันตรปัจจัยมา เพราะฉะนั้นภวังค์ดวงที่หนึ่งเนี่ยเกิดแน่นอน ถูกไหม แล้วภวังค์ดวงที่หนึ่งเนี่ย ก็ยังเป็นอรูปวิบากสี่อยู่ ถูกไหมคะ นะ เมื่อเป็นอรูปวิบากสี่เจตสิกก็ต้องสามสิบ ว่าโดยภวังค์เกิดมาอย่างนี้เนี่ย อันเนี้ยแปลว่ารักษาภพใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าจิต พวกเนี้ย กับเจตสิกที่เกิดร่วมกับตนเนี่ย ทำหน้าที่รักษาองค์แห่งภพอยู่ ก็คือเกิดอยู่ในนั้นอยู่ ยังไม่หมดอายุไข ก็ยังอยู่ในภพภูมิที่เรียกว่ากาวินกินเนภูมิ ต้องภูมิใดภูมิหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้อาจารย์พูดโดยรวมเนาะ ทีนี้ ในส่วนของประวัติการที่คำพูดตรงนี้ เห็นไหม อาจารย์กำลังเอาคำพูดตรงนี้ไปเขียนเป็นภาพให้ เข้าใจนะคะ เออ นี่นี่นี่ ถ้าปฏิสนธิการก็คือช่วงขาเดียวนี่ เข้าใจเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นประวัติการไป
ประวัติการ จากจากนั้นก็เป็นประวัติการนี่หมายถึงก็อยู่
การที่เป็นไปก็ยังไม่หมดอายุไขก็
ค่ะใช่
ก็ยังอยู่ในกาวินกินเนภูมิ
ก็เหมือนอย่างเรา มนุษย์ก็เหมือนกัน
ใช่ ก็เหมือนกันกับมนุษย์เรา แต่นี่เรากำลังจะพูดถึงว่าพรหม
สังคม
อรูปพรหม เข้าใจนะคะ ที่อาจารย์เอามาอย่างนี้เพราะว่าเอามาตามที่ที่ได้แสดงไว้หน้าห้าสิบห้า เข้าใจนะ เออ ต้องฟังก่อน
ค่ะ
นะคะ คุณจันฉายทันนะคะ อาจารย์วาสนาทันไหมคะ
ใช่ใช่
ละเว้นอาจารย์ศรีสุดาไว้เว้นวงเล็บ เข้าใจอยู่แล้ว เนาะ อันนี้ผ่านได้ไหมคะ อันที่หนึ่งนี้